วันนี้พอเสี่ยแต้มน้ำมันมาส่งลูกน้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับ ซื้อน้ำมันมากี่ร้อยครับวันนี้300
250ครับผม
250ครับ ลูกน้องจ่มตะกี้น้ำมันแดงสักเป็นชั่วโมงแล้วขี้มาแม่อะ บนเรือไปเซ็นน้ำมันมาได้ปะ ไม่ได้ ไปเซ็นน้ำมันมาได้ปะ บนว่าน้ำมันหมดแล้ว อันนี้ไปซื้อยางเปอร์เซ็นต์ไหนแม่มา
จูขอเขามา
นี่เดือนหนึ่งนี่ น้ำมันรถนี่เติม2เที่ยวมานะครับโอ้ขวาโอ้มันอวดน้ำมันมันนักเข้ามาเลย
ไปเติมหน่อยเออไปเปลี่ยนอย่างกันไหนเนี่ย
ฮะ
เอาเนี่ยนะ
ขอซื้อของมา ผมมาเปลี่ยนคู่หลังนะ
เติมกี่ลิตรเต็มเนี่ย
200ค่ะ
200เติม50 ลิตรบุญ
200
ก็เนี่ย
ซื้อใครไหม
ไอ้แมน
ครับเชียร์ครับธุรกิจนี้จะไปรอดไหมครับ
รอดครับ
เหรอ ถ้าเอาบ่เจ้าชู้บ่อยอ่ะบนยางหมดอายุแล้วมึงมันต้องไปรูปมึงชอบแท้ของเก่าอะ
ซื้อกันไหนเนี่ย
เนี่ยไงสองเส้น
โอ้ย
จะเอาสองเส้นหลังเนี่ยใส่ เนี่ยมันมีเส้นเนี่ยหมดเลย
นี่ครับลู่ยางเก่าครับเลี้ยงรถเก่าครับ
พูดได้
บนเขาหมุนกี่เตี้ย3 เตี้ยเปล่าอ่ะ
หมดเลย
นี่ดีใจถึงครับได้ออกกล้องครับวันนี้เสียแต้มใจถึงครับ
มาได้กล้องนี่
มาได้กล้องนับเอาครับ โอ้นี่เป็นงานไหนต่อครับเสียครับ
อ๋อมีหนองโป้ง
อ๋อ
ครับผม
งานเซ็นว่างานสด
สดครับ
บอก
สิ่งนี้เราจะเซ็น
งานนี้เซ็นแล้วครับไอ้บุญลีลายนะครับ3 วัน 4 วันแล้ววันนี้มันก็ตอนหนึ่งผมใจมันก็ตอนเดียวนะ บุญต่อเพียบเลยป่ะ ต่อพวกนั้นต่อให้มันต่อ ต่อนะต่ออย่างนักยังเดียวอะ
ทั้งหมดนะจะรถไถมาควิดเลยนะ
ไอ้บุญนี่จะไปอย่างเดียวนะครับมาเลยเนี่ย ไปลุดแน่อย่างเดียวอะมักตุ่นเนี่ยตะกี้เขามาเดียดเรื่องต้องห้วยไอ้บุญนะคุณต้องห้วยเขาดึงสะดือพอดีครับ <laughs> เอ้ยเอาแต่แก้รถดำเนี่ย การน้ำเงินนั้นวิ่ง2 เที่ยวคิดไปเที่ยวอะ
เลยอะ
การน้ำเงินคิด2 เที่ยววิ่ง2 เที่ยวคิดเที่ยวครับ ไปจุกไข่มันเท่าไหร่ครับไอ้คันคนปูเลย
อ๋อ
จุกไข่เท่าไหร่ครับ
100,000ผมได้จุ
โอ้เว้ยคนกันเองบุญมึงก็ผ่านสงครามมานักนะ
คนลูกกันเอาอยู่นี่แหละ
เออกูตอบไว้ 75,000มาบอกกลัวไปซื้อเออ มันขายกูตั้งแต่ 80,000แล้วถามมันแต่
ไปซ่อมนะสตาร์ทสตาร์ทบอลติด
<laughs> บุญจะเปลี่ยนเผาไหมไหน
แลกกันป่ะเอาเลยเอา
หมดเฮิร์น กูซื้อเลย คันนี้กูอยากไปใส่แต่เหมือนกันเลย แค่ว่าไอ้มึงต้องเปลี่ยนแหนบอยู่แล้วนี่มันแหนบมันใส่กับมันจะได้แล้วเผาใหม่อ่ะ
เติมแล้วกัน
มาได้สะดือมันจะได้กัน
เตา
เออแน่มึงเกี้ยกูแน่ อ่ะ 5,000นะบุญนะ 6,000นะ
เดี๋ยวก่อนไปขอของแถมของมัน
ของ 20,000ไป หมดละ ขนาดนั้นเอาหมดเลย หมุน 10 เตี้ยหมดเลยครับเนี่ย โอ้โหย ถ้าใครสนใจงานก็ติดต่อเสี่ยแต้มครับ แม็คโครเติมน้ำมันได้ 10 ลิตรครับ บอกให้กิน คนขับก็เปิดแอร์มาได้นะ แกบุญย้อยย่อยๆ กูไม่ใช่คิดตังค์ตั้งแต่ตอนบ่ายนะบุญ เฮ้ย ค่าน้ำมันกับแปงตัดราคาครับ นี่คุณชั่วโมง 1,200 แล้วครับเนี่ย เสี่ยแต้มครับ น้อยหลันพอเด้อ น้อยเนี่ย หัวขับเป็นใครฮะ
เดี๋ยวให้หลันทำตัวให้หลัน
เออ แล้วรักของน้อยหลันนะ
แล้วหมดแล้ว
ว่าแปลงบ้านลูกเมียผมคนหนึ่ง สมตี้เนี่ย
แม่น
พอที่ยังได้มึงจะไปเอาอย่างเด้อ ฮะ ไอ้มึงคิดแค่ไม่ตัวหาอย่างน้อยหลันนะมะ ซ้อตัวหากากล้วยไปนะ สองคนไอ้เกียรติอะ แล้วครับ เมื่อกี้ละผมอย่าทายอย่างครับ เป็นดวยบุญครับ มันหมุนกลัวน้ำมันหมด สวัสดีครับ